สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป๊อปอีกครั้งนะคะ จากทาง RE/MAX Thailand Head Office หรือ RE/MAX สำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้ป๊อปก็จะมาพูดในส่วนของหัวข้อทำไมเราถึงต้องเป็น agent หรือว่านายหน้ากับทาง RE/MAX นะคะอ่าเหตุผลหลักๆเลยไม่มีอะไรมากค่ะ หากคุณเคยเป็น Freelance Agent หรือไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้ คุณมาทำงานภายใต้แบรนด์นะคะหนึ่งเลยที่คุณจะได้นะคะในเรื่องของฐานลูกค้าที่ worldwide มากขึ้น เพราะ RE/MAX ของเราเนี่ยปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งร้อยสิบ กว่าประเทศทั่วโลก ดังนั้นแล้วการทำงานของคุณจะง่ายมากยิ่งขึ้น หากคุณไปทำงานภายใต้แบรนด์ถูกต้องไหมคะ คุณไปที่ไหนคุณบอกคุณมาจาก RE/MAX ทุกคนรู้จักแบรนด์ อันนี้คือในส่วนของเรื่องของ brand awareness นะคะ ทุกคนรู้จักแบรนด์ ดังนั้นทำให้คุณสามารถมีโอกาสจัดทรัพย์ราคาสูงๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ปิดการขายได้ง่ายมากขึ้น เพราะเรามีในส่วนของ การทำงานที่เป็นมาตรฐานตามแบบฉบับสากลเลย RE/MAX Thailand ของเรานะคะทำงานมีแนวทางการทำงานที่เหมือนกับทาง RE/MAX ต่างประเทศทั่วโลกเราทำงานเหมือนกัน ดังนั้นแล้วถ้ามากับแบรนด์ค่ะ ขอให้คุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณจะสามารถ success ในธุรกิจนี้ได้นะคะอ่ะเปรียบเทียบกับธุรกิจสักหนึ่งธุรกิจให้ทุกคนเห็นภาพง่ายๆแล้วกันค่ะเผื่อใครที่ไม่เข้าใจเนาะอาจจะเปรียบป๊อปจะเปรียบเทียบเป็นธุรกิจ retail ธุรกิจหนึ่งอ่ะ เดาสิคะว่าเป็นอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า <laughs> ป๊อปขอให้เดาเป็นอ่าเซเว่นอีเลฟเว่นกับร้านค้าขายของชำแล้วกันค่ะ การที่เรามากับแบรนด์แบรนด์เซเว่นกับร้านค้าขายของชำเราไปเซเว่นอีเลฟเว่นที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะเห็น อันเนี้ยคือความน่าเชื่อถือด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ทุกๆคนรู้จัก ดังนั้นแล้วคนที่เข้ามาใช้บริการกับแบรนด์เนี่ยเขาจะคาดหวังในเรื่องของ service ถูกต้องไหมคะอ่ะแล้วเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นอุ้ยแอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะเราอยากได้อะไรเราหาอะไรไม่เจอเรามีพนักงานคอยให้บริการอยู่ นั่นแหละค่ะ RE/MAX Thailand เราก็เหมือนกัน เราจะเน้น service ให้กับลูกค้าของเราป๊อปต้องบอกก่อนว่าการที่เราเป็นนายหน้านะคะ ของกับทาง RE/MAX เนี่ยเราเป็นระหว่างคนที่อยากจะซื้อกับคนที่อยากจะขาย เราเป็นตัวกลางถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแล้วเราจะเน้น service ให้กับคนเหล่านี้ค่ะ ในการปิดการขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และผลประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือค่าคอมมิชชั่นถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแล้วธุรกิจเรามันก็จะเป็น win-win solution อ่าทำงานภายใต้แบรนด์ป๊อปพูดไปละ ดังนั้นแล้วสิ่งที่นายหน้าของทาง RE/MAX กับนายหน้าอิสระต่างกันนะคะ นอกจากในเรื่องของแบรนด์ที่ป๊อปพูดไปแล้ว ยังมีในส่วนของ training ด้วยค่ะ training เนี่ยจะเป็นหลักสูตร basic เลยที่เราพิสูจน์มาแล้วมากกว่า สี่สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่ RE/MAX เราเปิดมาว่า แนวทางการทำงานแบบไหนที่จะทำให้เรา success หากสนใจในส่วนธุรกิจในส่วนหรือของ training course ตัวนี้ค่ะ สามารถดูรายละเอียดจากตามหน้าเพจได้เลยค่ะ ในส่วนของ training นะคะ จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนั้น แล้วก็หากสนใจสามารถลงทะเบียนเข้ามาได้ หรือสอบถามเพิ่มเติมจาก contact ด้านล่างได้เลยค่ะอ่าในส่วนที่สามนะคะ ก็จะมีในส่วนของเทคโนโลยีนะคะ ที่เป็นระบบหลังบ้านของทาง RE/MAX เรียกว่า iConnect ค่ะ ตัวนี้เราใช้กันเฉพาะคนที่ทำงานภายใต้ RE/MAX เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์หรือว่านายหน้าค่ะ เราต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่าณปัจจุบันเนาะโลกของเรามันเปลี่ยน ดังนั้นแล้วการมีเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการใช้ มันสามารถช่วยในการทำงานได้มากขึ้นจริงๆค่ะ แต่ถ้าอยากจะทราบว่าทาง RE/MAX ของเรามีระบบเทคโนโลยีที่ช่วยใช้ในการทำงานได้แบบไหน เราสามารถนัดประชุมเพื่อพูดคุยแล้วก็ดูตัวระบบกับทาง RE/MAX ได้ค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ Contact ด้านล่างเหมือนเดิมเลยค่ะ RE/MAX Thailand Head Office ยังไงหากมีคำถาม หรือสงสัยในส่วนตรงไหนที่ป๊อปพูดมาสามารถติดต่อกับทางที่ออฟฟิศได้วันเวลาทำการได้เลยนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ป๊อปหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ หากใครที่อยากที่ยังสนใจที่อยากจะร่วมงานกับ RE/MAX ไม่ต้องลังเลค่ะ นัดพูดคุยประชุมกันก่อนได้นะคะ จะได้เข้าใจตรงกันด้วยว่าธุรกิจของเราตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณอยากจะทำไหมนะคะ ยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ